ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องความหลงในสงสาร บทที่10สารพันปัญหา สตรีอายุประมาณ50กราบปลกปลกลากลับไปแล้ว บุรุษอายุประมาณ50ก็เข้ามากราบเป็นจางคประดิษฐ์อย่างสวยงาม แล้วร้องทุกข์ว่า หลวงพ่อครับ พระอายุ25พาเมียผมหนี ลูก3คนร้องไห้หาแม่ทุกวัน หลวงพ่อช่วยตามเมียผมกลับด้วยเถิดครับ พระอีกแล้วหรือ ทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะ บาปกรรมมากเลย รายเมื่อกี้พรากลูกเขา พอมารายนี้พรากเมียเขา แล้วยังพรากแม่ไปจากลูกๆอีก เป็นพระทำอย่างนี้ได้อย่างไร คนที่ไม่เข้าใจก็จะเอาไปพูดได้ว่าพระไม่ดี แล้วพากันไม่นับถือพระ ท่านถือโอกาสสอนญาติโยมว่า ญาติโยมอย่าไปพูดอย่างนั้นนะ ปัจจุบันคนชั่วมาปลอมบวชกันมาก ที่มาบวชไม่ได้หวังวิมุตติหลุดพ้น แต่มาบวชเพื่อจะหากิน คือเอาผ้าเหลืองมาห่มเพื่อหากินในทางหลอกลวงประชาชน อาตมาเรียกคนพวกนี้ว่า พวกหลอกลวงโลกหวังเอาลาภ บาปที่สุดอาตมาสงสารที่เขาเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความดี คนแบบนี้เขาไม่เรียกว่าพระ เพราะพระแปลว่าผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐย่อมไม่ทำความชั่ว จริงไหม จริงครับ โยมผู้ชายคนหนึ่งตอบ แล้วถามว่า แบบนี้พระรูปนั้นจะตกนรกไหมครับ ท่านพระครูตอบว่า ตกนรกแน่นอน เพราะทำผิดทั้งทางโลกและทางธรรม ในทางโลกคือละเมิดศีลข้อกาเม ในทางธรรมก็ทำผิดพระวินัยข้อเสพเมถุน เท่ากับต้องอาบัติปาราชิก ขาดความเป็นภิกษุ ถ้าสึกแล้วจะบวชใหม่อีกไม่ได้ แล้วพวกบ้านโยมอายุเท่าไร ท่านถามบุรุษผู้ถูกพระแย่งภรรยาไป 45 ปีครับ แก่กว่าพระกำปั่น20 ปี เรียกว่าเป็นแม่ลูกกันได้ ผมไม่นึกว่าพระกำปั่นจะตามืดตามัวถึงกับเอาคนคราวแม่มาทำเมีย พ่อลูกสามตำหนิคนโกนหัวห่มผ้าเหลือง ฉันก็ว่าภรรยาคุณคงจะตามืดตามัวเช่นกัน ที่เอาคนคราวลูกมาทำผัว สตรีผู้หนึ่งเอ่ยขึ้น หล่อนนับถือพระจึงเข้าข้างพระ ไม่แน่นะคะ ภรรยาคุณอาจจะไปหลอกพระก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกคนแบบนี้ว่าเฒ่าหัวงู ส่วนผู้หญิงน่าจะเรียกว่าไก่แก่แม่ปลาช่อน พระท่านอายุน้อย แล้วก็อยู่แต่ในวัด จึงอ่อนต่อโลก เลยถูกภรรยาคุณหลอก หล่อนรู้สึกคันปากอยากจะพูด กรุณาอย่าว่าภรรยาผม ถึงอย่างไรพระกำปั่นก็ผิดที่มาพาเมียผมหนี บุรุษนั้นพูดเข้าข้างภรรยา ถึงจะโกรธหล่อนที่หนีตามพระไปแต่ก็ไม่อยากให้ใครมาว่าภรรยาที่เคารพ พระรูปนั้นชื่อกำปั่นหรือท่านพระครูถาม เพราะได้ยินเขาเรียกพระกำปั่นมา3 ครั้งแล้ว ครับหลวงพ่อเขาชื่อกำปั่น แต่ผมอยากจะให้กำปั้นเขาสัก 2-3 ทีโทษฐานพาพวกบ้านผมหนี ต่อยพระบาปไหมครับเขาถามท่านพระครู นอกเหนือจากบาปแล้วยังถูกตำรวจจับในข้อหาทำร้ายร่างกายอีกด้วย การทำร้ายร่างกายเป็นคดีอาญา โยมอยากติดคุกหรือเปล่าล่ะ แล้วคิดบ้างไหมว่าถ้าโยมไปติดคุกลูก3 คนจะอยู่กับใคร ในเมื่อแม่ก็หนีตามพระไปแล้ว จริงครับผมคิดผิดไป คนเมียหายพูดเสียงละห้อย คิดผิดคิดใหม่ได้ ท่านพระครูใช้สำนวนก่อนสมัยถึง10 ปีเพราะอีก10 ปีข้างหน้าคนจะนิยมใช้สำนวนนี้ ผมคิดไม่ออกหรอกครับหลวงพ่อกรุณาช่วยผมคิดด้วย ผมสงสารลูกเหลือเกิน พวกเขาร้องไห้หาแม่ทุกวัน ลูกโยมอายุเท่าไหร่ล่ะ อ่านหนังสือเป็นหรือยัง เป็นแล้วครับลูกสาวคนโตอายุ19กำลังเรียนครูอยู่ปี 2คนรองอายุ15กำลังเรียนม.5 ส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายอายุเพิ่งได้3 ขวบเป็นลูกหลงมาเกิดพี่ๆเขารักมาก พอน้องร้องไห้หาแม่พวกเขาก็ร้องตามเพราะความสงสารน้อง แล้วโยมล่ะร้องไห้ตามลูกด้วยหรือเปล่า คำถามนี้แทงใจดำบุรุษวัย50เขาตอบเสียงอ่อยๆว่า ก็ร้องบ้างครับผมสงสารลูก แท้จริงเขาคิดถึงภรรยามากกว่า สงสารลูกหรือคิดถึงแม่บ้านกันแน่ สมภารวัดป่าม่วงอุตส่าห์รู้ความในใจของเขา คนเมียหายจึงตอบแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ก็ทั้งสองอย่างเลยครับ ตกลงหลวงพ่อจะช่วยตามเมียให้ผมใช่ไหม เขารวบรัดตัดใจความด้วยการโยนภาระให้ท่านพระครู อาตมาจะไปตามได้อย่างไรล่ะ มะรืนนี้อาตมาต้องเดินทางไปอินเดีย แล้วอีกอย่างอาตมาก็ไม่ได้มีหน้าที่ตามเมียให้ใครเพราะไม่ใช่หน้าที่พระ เมียใครก็ตามกันเอาเองแล้วกัน ท่านพูดเหมือนไม่ต้องการช่วย หลวงพ่อได้โปรดเถิดครับช่วยผมกับลูกๆด้วยอย่าให้พวกเราต้องกำพร้าเมียกำพร้าแม่เลยนะครับ เขาอ้อนวอน อาตมาขอถามอะไรโยมได้ไหม ขอถามว่าทำไมโยมถึงไม่คิดมีภรรยาใหม่ หาแม่ใหม่ให้ลูกไม่ดีกว่าหรือหาที่สาวๆสวยๆกว่าพวกบ้านโยมน่ะ พ่อลูก3 คนตอบทันทีว่า ไม่ดีแน่ครับหลวงพ่อเพราะผมได้สาบานไว้กับพวกบ้านตอนก่อนแต่งงานว่าจะไม่ขอมีใหม่จะรักเดียวใจเดียวแต่เขาตลอดไป ผมสาบานกับเขาที่วัดพระแก้วซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์มากผมไม่กล้าผิดสาบานครับ คือเหตุผลที่เขาไม่คิดมีภรรยาใหม่ เอาละ ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็จะแนะนำให้โยมกับลูกสาว2 คนสวดมหาเมตตาใหญ่ สวดทุกคืน ไม่เกิน3 เดือนพวกบ้านจะกลับมา ท่านหยิบหนังสือสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่ส่งให้เขา เป็นหนังสือที่โยมคนหนึ่งพิมพ์มาถวายเพราะเคยมาขอให้ท่านช่วยเนื่องจากลูกชายหายจากบ้านไปหลายปี ท่านช่วยด้วยการแนะนำให้สวดมหาเมตตาใหญ่ เยอะจังเลยครับหลวงพ่อผมคงสวดไม่ไหวหลวงพ่อช่วยสวดให้ผมก็แล้วกัน เขาพูดง่ายฟังยาก เสียใจ อาตมาเสียใจด้วยที่โยมไม่ยอมแก้ปัญหาด้วยตนเอง ไม่มีใครแก้ปัญหาให้ใครได้ เราต้องแก้ด้วยตัวของเราเอง ถ้าโยมไม่แก้อาตมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ท่านพูดแบบไม่มีเยื่อใย เพราะคนที่ไม่คิดจะแก้ปัญหาให้ตัวเองท่านไม่ต้องการจะเสวนาด้วย ตกลงว่าผมจะสวดเองครับจะให้ลูกสาวช่วยกันสวดด้วยส่วนลูกชายก็ยังอ่านหนังสือไม่ออกไม่ต้องสวดได้ไหมครับ ได้ แต่โยมไม่ต้องห่วงเด็กอายุขนาดนี้เขากำลังช่างจำเขาได้ยินพ่อกับพี่ๆสวดทุกวันไม่นานก็จะสวดได้เองถ้าเช่นนั้นผมขอกราบลาละครับจะต้องไปทำงานต่อ เขากราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วลุกออกไป ไม่ลืมที่จะถวายซองปัจจัย500 บาทเป็นค่าปรึกษาด้วยเพราะไม่ชอบเอาเปรียบใครโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้า พ่อลูกสามลุกออกไปแล้วท่านพระครูจึงพูดกับญาติโยมว่า โยมคนนั้นเขาเป็นนายทหารยศพันโท รบเก่งแต่พอมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกลับคิดไม่ออกต้องมาขอให้อาตมาช่วยผมว่าไม่ใช่ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับหลวงพ่อปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาใหญ่มาก เขาเองก็มีปัญหาครอบครัวจะมาเรียนปรึกษา ก็ถูกของโยมแต่ไม่ถูกของอาตมา สำหรับอาตมาเห็นว่าปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมาก ท่านใช้สำนวนในอนาคตอีก ปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับอาตมาและสัตว์โลกทั้งหลายคือปัญหาสังสารวัฏพระพุทธเจ้าทรงแก้ปัญหาได้แล้วแต่สัตว์โลกทั้งหลายยังแก้ไม่ได้ทั้งที่พระองค์ทรงวางแนวทางการแก้ไขไว้ให้แล้ว หลวงพ่อคะหลวงพ่อทราบได้อย่างไรคะว่าผู้ชายคนที่เมียหนีตามพระไปเขาเป็นทหารเขาไม่ได้บอกแต่ทำไมหลวงพ่อทราบ สตรีอายุ30เศษรู้สึกกังขา ท่านพระครูตอบว่า ถึงไม่บอกอาตมาก็ทราบ อย่างโยมที่กำลังจะปรึกษาปัญหาครอบครัวกับอาตมาคนนี้ก็เป็นทหารยศร้อยตรีใช่ไหมโยม ท่านถามบุรุษที่พูดว่าปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาใหญ่มาก หลวงพ่อทราบได้อย่างไรครับ เขาถามแบบเดียวกับสตรีอายุ30เศษถาม ทราบได้จากกรรมฐาน ท่านพระครูมิได้พูดเกินความจริงเพราะกรรมฐานทำให้ท่านระลึกชาติได้ ท่านจึงรู้ว่าทหารสองคนนี้เคยเป็นทหารที่ร่วมรบกับพม่าสมัยที่ท่านเป็นแม่ทัพ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ผมจะกราบเรียนถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จะตอบจากกรรมฐานใช่ไหมครับ แล้วถ้าผมทำกรรมฐานด้วยตัวเองผมก็จะทราบอย่างที่หลวงพ่อทราบใช่ไหมครับ ร้อยตรีหนุ่มเรียนถาม ถูกแล้วแต่โยมจะต้องปฏิบัติให้ได้อานิสงส์ครบ3ข้อดังที่อาตมาวิจัยไว้คือต้องระลึกชาติได้เห็นกฎแห่งกรรมและเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ถ้าทำจนได้อานิสงส์3ข้อนี้โยมก็ไม่ต้องมาถามอาตมาเพราะรู้คำตอบได้ด้วยตนเองนี้เป็นอานิสงส์ขั้นต้นของการปฏิบัติ แล้วอานิสงส์ขั้นกลางกับขั้นสูงคืออะไรครับ อานิสงส์ขั้นกลางคือต้องทำกรรมฐานให้ถึงขั้นอ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตายคลายทิฏฐิดำริชอบ เมื่อถึงขั้นดำริชอบก็จะประกอบแต่กุศลจะไม่ทำอกุศลเลยเมื่อประกอบกุศลก็จะได้ผลอนันต์นี้เป็นเรื่องสำคัญ ญาติโยมโปรดจำใส่ใจ ส่วนอานิสงส์ขั้นสูงก็คือต้องปฏิบัติจนตัดความหลงในสงสารได้ เมื่อตัดความหลงในสงสารได้โยมก็จะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกต่อไป ทั้งหมดนี้คืออานิสงส์แห่งการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าเช่นนั้นผมจะลาพักร้อนมาเข้ากรรมฐานจะหาคำตอบจากปัญหาที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ผมอยากทราบคำตอบจากหลวงพ่อก่อนเพื่อจะตรวจสอบว่าผมปฏิบัติได้ตรงกับที่หลวงพ่อบอกหรือไม่ ปัญหาของผมก็คือบ้านผมอยู่ติดกับวัด เขาบอกชื่อวัดวัดหนึ่ง พระวัดนี้ชื่อเสียงไม่ดีไม่งามตั้งแต่สมภารยันลูกวัด ที่ว่าไม่ดีไม่งามก็คือทำให้ชาวบ้านเสื่อมศรัทธา อย่างเรื่องของผมมีเพื่อนบ้านมาบอกผมว่าเวลาผมไปชายแดนพระรูปหนึ่งจะปีนรั้วไปนอนกับเมียผม ตอนแรกผมไม่เชื่อเพราะไม่คิดว่าจะมีพระที่ไหนทำระยำตำบอนขนาดนั้น แต่ก็ผิดสังเกตคือพอเมียผมรู้ว่าผมจะไปชายแดนมันจะดีใจจนออกนอกหน้า ผมก็เลยชักไม่แน่ใจ วันหนึ่งก็บอกเมียว่าพรุ่งนี้จะไปชายแดน พอรุ่งเช้าผมก็ออกจากบ้านไป แต่ไม่ได้ไปชายแดน ตกดึกผมก็กลับเข้ามาซุ่มดูอยู่นอกบ้าน ประมาณ5 ทุ่มพระรูปดังกล่าวก็จัดการปีนรั้วข้ามมาบ้านผม นางเมียก็เปิดประตูออกมารับประคองกันเข้าไปในบ้าน ผมโกรธจนแทบจะยิงให้ตายตามกันไปเลยแต่มาคิดอีกทีถ้าผมยิงมันตายหนังสือพิมพ์ก็จะนำไปลงข่าวคนก็จะสาปแช่งว่าผมบาปหนาสาหัสที่ฆ่าพระ ผมจึงสงบจิตสงบใจแล้วขึ้นไปเคาะประตูบ้าน เมียผมตะโกนถามออกมาว่าใครผมก็บอกว่าผมเองช่วยเปิดประตูหน่อย สักพักมันก็มาเปิดประตู ผมรีบวิ่งตามไปที่หลังบ้านเพราะรู้ว่าพระรูปนั้นจะต้องไปหลบอยู่ที่นั่น แล้วหาทางหนีออกไป พอผมเจอมันนั่งตัวสั่นอยู่ใต้โต๊ะผมก็ซ้อมมันเสียยับเยินเสร็จแล้วเอาปืนจ่อหัวขู่มันว่าพรุ่งนี้ให้รีบย้ายไปอยู่วัดอื่นถ้าผมรู้ว่ามันยังอยู่ที่วัดนี้ผมจะยิงให้สมองกระจายต่อหน้าสมภารเลย มันก็รับปากรับคำว่าจะย้ายไปอยู่วัดบ้านเกิดมันซึ่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง จังหวัดอะไรคะวัดอะไรดิฉันจะได้ไม่ไปทำบุญวัดนั้น สตรีผู้หนึ่งถามขึ้น ผมไม่สนใจจะจดจำหรอกครับแค่มันไม่อยู่ให้ผมเห็นหน้าผมก็พอใจแล้ว ทหารหนุ่มระบายความแค้นด้วยการเรียกพระและภรรยาว่ามัน แล้วมีปัญหาอะไรอีกก็ท่านย้ายไปอยู่วัดอื่นแล้วก็น่าจะหมดปัญหา ท่านพระครูติงอุตส่าห์เรียกพระรูปนั้นว่าท่าน ปัญหามันเกิดอีกครับหลวงพ่อคือตอนนี้เมียผมท้องผมระแวงว่าเด็กในท้องจะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของผม อาจเป็นลูกไอ้พระระยำรูปนั้น ท่านพระครูรู้ว่าเป็นอย่างที่เขาระแวง จึงพูดให้กำลังใจว่า จะเป็นลูกใครก็ช่าง เขามาเกิดกับเราก็ต้องเป็นลูกเราอาตมาขอทำนายล่วงหน้านะถ้าไม่จริงโยมมาปรับอาตมาได้ อาตมาขอทำนายว่าเด็กในท้องจะเป็นผู้หญิงเขาเคยเป็นลูกสาวโยมเมื่อชาติที่แล้วเขาผูกพันกับโยมมากจึงตามมาเกิดเป็นลูกโยมอีกเลี้ยงเขาให้ดีแล้วเขาก็จะเลี้ยงโยมตอบเมื่อถึงวัยที่โยมเฒ่าชแรแก่ชรา เขาเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณจะมีคนเมตตาเขาแล้วโยมก็จะได้เป็นนายพันเพราะบุญกุศลของลูก อาตมาดูหน้าแล้วโยมมีลูกคนเดียวเท่านั้น ท่านรู้ว่าเขาเป็นหมัน แต่เขาไม่รู้ อาตมาจะเล่าให้ฟังคุณหญิงคนหนึ่งเคยมาหาอาตมา บอกว่าสามีเป็นนายพลได้เด็กคราวลูกเป็นภรรยา และไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขามาปรึกษาอาตมาว่าจะเอาน้ำกรดไปสาดทั้งแม่ทั้งลูก อาตมาก็ห้ามไว้แล้วทำนายว่าอีกหน่อยเขาจะต้องรักเด็กคนนี้เขาก็เถียงว่าเป็นไปไม่ได้ ต่อมานายพลก็เป็นอัมพาตภรรยาก็หนีตามชายอื่นที่อายุไล่เลี่ยกัน ทิ้งลูกไว้ คุณหญิงก็เลยต้องเลี้ยงลูกให้แล้วก็ทั้งรักทั้งหลงเพราะเด็กแกก็คิดว่าคุณหญิงเป็นแม่ของแก เด็กเขาบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาวถ้าเราเลี้ยงดูเขาอย่างดีเขาก็จะรักเราไม่ต้องไปคิดว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของใครนะโยมนะ ครับหลวงพ่อ ถ้าเช่นนั้นผมขอกราบนมัสการลา จะไปทำเรื่องขอลาพักร้อนเพื่อมาเข้ากรรมฐาน อย่างน้อยผมก็สบายใจขึ้นมาก ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง เขากราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วจึงลุกออกไป หลวงพ่อคะหนูคิดถึงคุณพ่อมากค่ะคุณพ่อเสียมาปีเศษแล้วแต่หนูยังคิดถึงท่านอยู่ทุกวัน หนูจะทำอย่างไรดีคะ สาวสวยอายุราว30กราบเรียนเมื่อถึงคิวของหล่อน แล้วคุณแม่ของหนูยังอยู่หรือเปล่า ท่านพระครูถาม ยังอยู่ค่ะหล่อนตอบ แล้วคุณแม่ของหนูเขาคิดถึงคุณพ่อไหม ไม่คิดถึงค่ะนอกจากนี้เวลาหนูร้องไห้คิดถึงพ่อก็จะถูกคุณแม่ดุ ทำไมคุณแม่ต้องดุหนูด้วยคะ แบบนี้หนูต้องไปถามคุณแม่ดูมาถามหลวงพ่อหลวงพ่อจะไปรู้ได้ยังไงเพราะหลวงพ่อไม่ใช่คุณแม่ของหนู ท่านตอบยิ้มยิ้ม หนูเคยถามแล้วค่ะคุณแม่ตอบว่าคิดถึงก็ไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหนเพราะเขาตายไปแล้ว คุณแม่ยังบอกอีกว่าถ้าคนเราเกิดแล้วไม่ตายป่านนี้ปู่ย่าตาทวดก็อยู่กันเต็มบ้านแล้วนะสิ แล้วหนูคิดว่าสิ่งที่คุณแม่พูดมานั้นจริงหรือเท็จ จริงค่ะ ตอบเสียงอ่อย ถ้าเช่นนั้นก็แสดงว่าหนูไม่ยอมรับความจริง เพราะในเมื่อสิ่งที่คุณแม่พูดเป็นความจริงหนูก็ต้องทำใจให้รับความจริงให้ได้ จะได้หายคิดถึง คุณพ่อหนูทำงานอะไรล่ะ ท่านเป็นครูประชาบาลค่ะ ท่านมาจากครอบครัวที่ยากจนแต่ก็ช่วยกันกับคุณแม่สร้างฐานะจนเป็นปึกแผ่น ตอนเด็กๆคุณพ่อสอนหนูร้องเพลงหลวงพ่อเคยฟังไหมคะเพลงเด็กๆสมัยก่อน เพลงอะไรล่ะท่านพระครูถาม เพลงฝนตกค่ะเป็นเพลงสั้นๆหนูขออนุญาตร้องให้หลวงพ่อฟังได้ไหมคะ ท่านพระครูจึงขอความเห็นจากญาติโยมว่ามีใครอยากฟังเพลงฝนตกบ้างหนูคนนี้เขาจะร้องให้ฟัง ใครอยากฟังให้ยกมือขึ้น ผู้ที่นั่งณที่นั้นไม่มีใครไม่ยกมือ พวกหนุ่มๆยกทั้งสองมือแสดงว่าอยากฟังมาก ร้องดังๆให้คนข้างหลังได้ยินด้วยนะคะ เสียงบอกมาจากผู้ที่นั่งข้างหลัง ฟังเรื่องเครียดๆมาหลายเรื่องแล้ว ฟังเพลงสลับฉากบ้างจะได้หายเครียด เอาละหนูร้องได้มีคนอยากฟังกันทั้งกุฏิเลย ท่านบอกหญิงสาว คนคิดถึงพ่อจึงร้องด้วยเสียงค่อนข้างดังว่า ฝนตกจักจักมือซ้ายหิ้วปลามือขวาถือผักมาถึงที่พักวางผักวางปลาเมื่อร้องจบคนร้องก็ร้องไห้เพราะคิดถึงบิดา อ้าวให้ร้องเพลงไงมาร้องไห้ล่ะ ท่านพระครูประท้วง หนูคิดถึงคุณพ่อค่ะ ตอบเสียงปนสะอื้น หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋ามาซับน้ำตา ขออีกเพลงได้ไหมตอนฉันเล็กๆพ่อก็เคยร้องให้ฟังแล้วก็มีเพลงจ้ำจี้ผลไม้ด้วยคุณร้องได้ไหม สตรีอายุใกล้เคียงกันบอกกล่าว คุณพ่อก็สอนฉันร้องเพลงนี้เหมือนกัน หลวงพ่อคะหนูขออนุญาตร้องอีกเพลงหนึ่งนะคะ หล่อนขออนุญาตท่านพระครู ได้ ให้ร้องเพลงนะไม่อนุญาตให้ร้องไห้ ท่านตั้งเงื่อนไข ได้ค่ะหนูจะพยายามไม่ร้องไห้ หล่อนรับคำแล้วจึงร้องเพลงจ้ำจี้ผลไม้ จ้ำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยนาพุทรามังคุด ละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว ร้องจบหล่อนพูดว่าหนูชอบเพลงแรกมากกว่าค่ะเพราะทำให้เห็นภาพคุณพ่อ ตอนหนูเป็นเด็กพอโรงเรียนเลิกคุณพ่อจะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแล้วก็เดินตากฝนกลับบ้านตัวเปียกปอนหมดมือซ้ายหิ้วปลามือขวาถือผักเหมือนในเพลงพอถึงบ้านท่านก็จะวางผักวางปลาลงคุณแม่ก็จะนำไปทำกับข้าวให้พวกเราทาน ทานเสร็จพวกลูกๆก็จะช่วยกันล้างถ้วยล้างชาม ระหว่างนี้คุณพ่อก็จะเล่นดนตรีไทยคุณพ่อสีซอได้ไพเราะมากค่ะตีระนาดก็เก่งพวกเราฟังกันเพลินพอทำงานเสร็จก็จะพากันอาบน้ำ จากนั้นคุณพ่อก็จะสอนการบ้านทำการบ้านเสร็จคุณพ่อก็จะนำสวดมนต์ไหว้พระแล้วจึงนอนคุณพ่อจะเล่านิทานก่อนนอนให้พวกเราฟังด้วย เล่าเรื่องพระอินทร์ทำสงครามกับพวกอสูรที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์บางทีก็เล่าเรื่องคนทำบาปแล้วไปตกนรกต้องถูกลงโทษทัณฑ์ด้วยประการต่างๆ พวกเรามีความสุขมากค่ะ ด้วยเหตุนี้หนูจึงรักและคิดถึงคุณพ่อมาก หล่อนมีทีท่าว่าจะร้องไห้อีกแต่แล้วก็พูดขึ้นว่า หลวงพ่อคะ ถ้าหนูได้เป็นลูกสาวของหลวงพ่อหนูคงจะหายคิดถึงคุณพ่อ หลวงพ่ออนุญาตให้หนูเป็นลูกสาวนะคะ ท่านเจ้าของกุฏิตอบทันทีว่า ตกลงหลวงพ่อรับหนูไว้เป็นลูกสาว ฟังหนูเล่าเรื่องคุณพ่อแล้วหลวงพ่อยังนึกชื่นชมคุณพ่อของหนูที่เลี้ยงลูกได้ถูกวิธีด้วยการทำความดีให้ลูกดู หลวงพ่อนับถือจริงๆ